เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21-30 เมษายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ ใน part คนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟความรักของคุณจะเป็นยังไงโห Wheel of Fortune นะคะ Page of Wands หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ Nightmare มาอีกแล้วนะคะ Nightmare บอกตรงๆสำหรับคนโสดนะ part ดี มีโอกาสทั้งเก่าทั้งใหม่นะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ คนเก่าควรจะได้ยินข่าวคราวของเขาหรือการกลับมาการทักทายเข้ามา มีการ take action บางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าๆเข้ามานะคะ และก็มีโอกาสในเวลาเดียวกันคือมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ คนเก่าเนี่ยจะเข้ามาเพื่อที่จะได้เคลียร์อะไรบางอย่างในใจของคุณนะคะ อาจจะได้มีการได้พูดคุย บางคนที่ยังมีสิ่งนะคะ ที่ค้างคาใจอ่ะ น่าจะได้มีการเคลียร์ตรงนี้ด้วยกันนะคะ แต่ถามว่าเคลียร์ได้ทำให้เราแบบรู้สึกโล่งเลยไหม บอกเลยว่าอาจจะยังนะคะ คุณอาจจะมีความคาดหวังบางอย่างในความสัมพันธ์ว่าเคลียร์แล้วจะเป็นยังไงต่อ หรือเคลียร์แล้วอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการเฮ้ยกลับมาเคลียร์แล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยมองว่าความสัมพันธ์ <coughs> อาจจะไม่ได้กลับมาแล้วเคลียร์กันได้แบบเดิมนะคะหมายถึงแบบกลับไปคบกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนสถานการณ์ความรักของเขาล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะหกถ้วย The Universe นะคะสี่ไม้ Magician แต่สถานการณ์ของเขาดูจริงจังเลยค่ะดูจริงจังในการที่อยากจะกลับมานะคะ อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง บอกตรงว่าเขากลับมาเพราะว่าพลังงานของจักรวาล <coughs> พลังงานของจักรวาล บางคนอาจจะมีการ manifest มาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเขา มีการขอพรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ และอีกส่วนหนึ่งสำคัญเลยระหว่างคุณกับเขา ในที่นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะ มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วบางคนเนี่ยยังมีบุญและกรรมมีบางอย่างที่สัมพันธ์กันอยู่นะคะ แล้วในที่นี้เนี่ย ตัวเขาคนเนี่ยยังมีบางอย่างที่สัมพันธ์กับคุณอยู่เลย มีแรงดึงดูดตรงนี้กลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง ดูเหมือนเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสเรานะ แต่ทำไมของคุณเป็น Nightmare ขยายนิดนึงว่าทำไมคุณรู้สึกว่า มันเหมือนมันจะไม่ได้ไปต่อเพราะอะไรนายดาบห้าถ้วย คุณกลัวนะ คุณกลัวว่าเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นน่ะ มันยังฝังใจเราอยู่อ่ะ แล้วเราก็กลัวว่าไอ้สิ่ง เหล่านี้ที่มันยังฝังใจเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งไหมในอนาคตถ้าเรากลับมาคบกันหรือไปต่อเราไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เราไม่แน่ใจในตัวเขาว่าเขาจะปรับหรือยังเขาจะเปลี่ยนไหมความผิดพลาดเดิมความผิดพลาดเดิมๆมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าตรงเนี้ย บวกกับตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วอะนะคะในดาบเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาในระดับหนึ่งคือมีอะไรที่คุณแบบไม่พอใจอะคุณอาจจะพูดไฟ ไปตรงๆเลยด้วยซ้ำนะคะ โอเคทีนี้ <coughs> ขอดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดท หนึ่ง7ถ้วย ตัดไม้ ในเหรียญนะคะแล้วก็3ถ้วยมองตรงนะหน้าไพ่เขาอะ ตอนนั้นที่จบไปอะ เขามองว่าทุกอย่างมันอาจจะจบแล้วใช่ไหมแต่ไม่เลย ไม่ว่าเขาจะเจอใครมากี่คน นะคะคุณอาจจะเลิกกับเขาไปเป็นหลักปีหลักเดือนเขาอาจจะเจอคนใหม่ๆมาแต่บอกตรงว่าหลังจากที่จบไปอะแล้วเขามองว่าทุกอย่างมันคงจะจบมันคงจะเอ็นแค่นั้นแต่ไม่เลยเขายังมีคุณอยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกอยู่ในความฝันนะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะคุยกับคุณนะเขาอยากจะเข้าหาคุณเขาอยากจะแบบ <coughs> ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะเขาอยากจะลองใหม่อีกสักครั้ง อยากจะดูซิว่า คุณจะยังต้องการเขาไหมความรู้สึกของเขาเขาเหมือนรู้ตัวแล้วค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึกมาโดยตลอดเลย นั่นเอง นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะจะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ Magician Ace of Mind Universe 5ถ้วยเห็นไหมมาอีกละ5ถ้วย1ดาบ โอเคแหละในใจคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาในใจอะนะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่คุณผิดหวังในตัวเขาผิดหวังในความสัมพันธ์เป็นเรื่องราวเก่าๆที่คุณก็กลัวว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าคุณอยาก make sure คุณอยากให้แบบได้รับความมั่นใจอะว่าเขาจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมว่าเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่มันดีต่อใจเราจริงๆคุณอยากเชื่อมั่นในตรงนั้นคุณอยากเห็นเขาพิสูจน์คุณอยากเห็นความชัดเจนจากตัวเขานั่นเอง นะคะ เป็นความรักแบบมีเหตุและผลและมีสตินะไม่ได้หลงแบบโอ้โหกลับมาปุ๊บฉันก็โดดเข้าใส่นั้นไม่ใช่นะคะ บทสรุปค่ะ Hermit 3ถ้วยนะคะใครที่รออยู่นะคะความเจ็บปวดอาจจะถูกกระเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่มันจะได้รับการคลี่คลายได้รับการเคลียร์ใจนะคะ การที่มีการบล็อกกันปิดกั้นกันอาจจะได้รับการปลดล็อกนะคะปลดล็อก และได้กลับมาพูดคุยกันกลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นคนที่คุณรอก็ยินดีด้วยนะ Worthiness นะคะบางคนรอมานานนะรอจน give up ไปหลายหนหลายทีนะคะแต่ครั้งนี้มันจะเป็นความคุ้มค่ากับการรอคอยที่เขากลับมาหยินและหยางนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน จะไม่ว่าเชื้อสายนะคะ ความเชื่อศาสนา ภาษาต่างๆแต่มันเป็นความต่างที่ขาดกันไม่ได้อะเป็นความต่างที่เป็นธรรมชาติที่เข้ากันได้ในท้ายที่สุดไลท์โพเขาจะเข้ามาให้คุณได้เข้าใจสัจธรรม หรือความแบบ ความรักหรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ยระหว่างที่แยกกันไปทั้งคุณและเขาได้ไปเรียนรู้ ชีวิตจริงๆเกี่ยวกับเรื่องราวความรักและตรัสรู้เหมือนกับว่าตื่นรู้แล้วอะเลยได้กลับมาเจอกันบน reunion ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุไฟไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณเป็นยังไง queen ไม้นะคะ king ถ้วยเลย3ไม้ คนเยอะจังเลือกไม่ถูกเลยอะมีแต่คนนะคะเหมือนจะมีตัวเลือกหรือ dealing กับคนค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ นะคะทั้งธาตุน้ำและธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์และในขณะเดียวกันคุณก็เป็นแบบแม่ธาตุเหนือเป็น feel แบบมีความเป็นตัวเองสูงแล้วความเป็นตัวเองของคุณค่อนข้างที่จะดึงดูดคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะจะเป็นคนคุยที่เพิ่มเข้ามา บอกตรงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ใครบางคน คือดูแล้วนะฝั่งคุณน่าจะมีตัวเลือกและอาจจะมีหนึ่งในตัวเลือกที่คุณรู้สึกมีความเบื่อ ถ้าคุณต้องเลือกจริงๆในช่วงนี้เลือกใครสักคนยังเลือกไม่ได้นะคะยังเลือกไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง9เหรียญคุณมองว่า ตอนนี้คุณก็ happy กับชีวิตกับการใช้ชีวิตกับในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็จากหน้าไพ่นะดูเหมือนแบบ ก็ยัง chill อยู่อะยังไม่ได้มีความต้องการว่าเฮ้ยจะต้องแบบ ตัดสินเลือกใครอะไรในตอนนี้นะคะเหมือนคุณยัง enjoy การใช้ชีวิตคือคุณต้องการคนที่เข้าใจการใช้ชีวิตของคุณจริงๆหรือต้องการคนที่จะ happy และเข้าใจความเป็นตัวตนและยอมรับในตัวตนของคุณจริงๆนะคะขอ สถานการณ์ความรัก คนคุยของคุณที่เด่นที่สุดนะคะสถานการณ์เขาเป็นยังไง Emperor เลย6ดาบ8ดาบ มันนะ5ดาบแล้วก็ The Teacher นะคะ The Hermit นั่นแหละ The Teacher คนนี้น่าจะเป็นต่างชาติโอ้โหกล้ามเป็นมัดซิกแพคเวอร์โอเคคนนี้เป็นต่างชาติเด่นมากนะคะหรือคนที่อายุต่างกันมากๆบวกลบ 5-10 ปีนะคะ ความรักความสัมพันธ์เขาในช่วงนี้นะเขารู้สึกว่า ค่อนข้างขาดแคลนนะ แต่มันไม่เชิงว่าเหงานะแต่มันเป็นเหมือนช่วงของการทำใจ ถ้าเขาไม่มีตัวเลือกไหน เขามองว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขามามาหายหายมันทำให้เขาระแวงในตัวคุณ ระแวงในความสัมพันธ์นะว่าเขาจะโดนเทหรือเปล่า คุณจะไปจากเขาไหมหรือคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณหมด passion ในตัวเขาแล้วหรือเปล่านะคะ เหมือนเขามีความคิดบางอย่างที่อาจจะมีบทเรียนให้กับคุณนะคะ มีบทเรียนบางอย่างหรือมีการแบบ เขาเรียกอะไรอะ test นะคะ ทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ว่าคุณต้องการเขาไหมคุณชอบเขาจริงๆไหม เขาจะได้มองหาหนทางต่อไปว่าเขาควรจะทำยังไง เพราะตอนเนี้ยเขารู้สึกเหมือนโดนกักขังเอาไว้ จะ ไม่เชิงว่าไม่ชัดเจน แต่เขาเดาทางคุณไม่ออกค่ะ ว่าคุณต้องการยังไงกับเขาต่อไป มันมืดแปดด้านไปหมด แล้วเขาต้องการที่จะรู้ว่าเขาควรจะทำยังไงต่อเหมือนต้องการที่จะรู้จุดยืนของตัวเองตอนเนี้ย คือ สถานการณ์เขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บอบบางนะ ถึงแม้ว่าจะซิกแพค ปึกขนาดนี้แต่ว่าจิตใจบอบบางนะคะ โอเค ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่คนคนนี้มีให้คุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง 6 เหรียญThe Traveler นะคะ ห้าไม้เท้าโอ้โห แอบโกรธนะ แอบโกรธแอบเคืองใจคุณนะ ที่เขารู้สึกว่าถ้าฝั่งเขานะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นการให้การรับที่ไม่เท่ากันนะ คือเขาอาจจะแคร์คุณมากกว่า เขาจะ support คุณมากกว่า เขาจะมีเป็นฝ่ายที่แบบพยายามเข้าหาคุณมากกว่า แต่เขารู้สึกได้เลยว่าคุณยังแบบค่อนข้างปล่อยปละละเลยเขาไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจเขาอะบางทีเขาก็หงุดหงิดนะ แต่เขาก็ต้องแบบพยายามเก็บอาการอะนะคะ เขาเดาทางคุณไม่ออกจริงๆ บางทีก็ทำเหมือนชอบเขา บางทีก็ทำเหมือนแบบเฉยเมยอะ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบปั่นความรู้สึกเขาพอสมควรเลยอะแล้วเขาแบบต้องทำยังไงอะ มันปั่นป่วนหัวใจเหลือเกินนะคะ ร้อนรนไปหมด ฝั่งคุณรู้สึกยังไงกับเขา 1 ดาบ 2 เหรียญคุณไม่แน่ใจในคนคนนี้นะ คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์อะ แต่คุณเลือกไม่ได้จริงๆ คุณมีตัวเลือกนะคะ เนี่ยชัดมากว่าฝั่งคุณมีตัวเลือกแต่อย่างไรก็ตามไพ่สับก็ได้ระหว่างคุณแล้วก็เขา คนคุยนะคะ คุณจะมองว่าเขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อ่ะ คุณชอบในเสน่ห์ของเขา คุณชอบในบางอย่างในตัวเขา แต่ไม่ใช่ทั้งหมด และตัวเลือกอื่นก็มีบางอย่างแบบ 10% คนนี้ก็ 10% คนนี้ก็ 10% มันเลยเลือกไม่ได้ แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเขาเหมือนกันนะ แต่คุณก็ไม่อยากจะตัดเขาเช่นกันเนอะปะ มันก็เลยเป็นอยู่ในจุดที่แบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่งยังไงดี ก็เหมือนอยากจะใช้แบบขอเวลาสักหน่อยนึงในการที่จะดูว่าเผื่อเธอจะจาก 10% เป็น 20% หรืออาจจะลดจาก 10% หรือ 5% อะไรก็ว่าไป ยังไม่พร้อมตัดสินใจอะไรกับใครณตอนนี้ นะคะ ไปต่อค่ะบทสรุป หกถ้วย บางคนเป็นคนเก่าด้วยนะ เป็นคนเก่าที่วนกลับมาแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วคุณอาจจะเจอแรงของการแบบบีบ ของคนในความสัมพันธ์ที่คุณมีอะค่ะ ให้คุณตัดสินใจ ว่าสรุปยังไง ความสัมพันธ์เป็นยังไง หรือเธอจะเอายังไงกับฉันสรุปเธอชอบฉันไหมนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วคุณจะต้องมีการตัดสินใจแต่มองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร อาจจะมีการบอกว่า ใช้เวลาอีกสักนิดนะ ขอดูไปก่อนอะไรแบบเนี้ย มากกว่าที่จะมีการตัดสินใจโชะๆว่าโอเค เราเลือกนาย ก็คือเราเลือกนายอะไรเงี้ยก็ยังไม่ใช่นะคะ spiritual maturity ค่ะ reparenting your อะไรนะ yourself นะคะ แล้วก็ commitment มีคนอยาก commitment กับเราอะมีคนเขาอยากจะดูแลเรานะคะแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือเหมือนเด็ก ที่เขาอยากดูแลหรือในทางกลับกันเขาจะมองว่าเอ้ยคุณเป็นเหมือนแม่เป็นเหมือนพ่อที่ดูแลเขาคือมันเป็น feeling อบอุ่นในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วมันมีคนที่ต้องการคุณอะแต่ประเด็นคือคุณยัง อยู่ในเส้นทางไงคุณยังไม่รู้ว่าคนไหน นะคะ ยังไม่ตื่นรู้ตรงนี้ นะคะนั่นแหละ อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณคะเป็นยังไงบ้าง Queen ไม้ Knight ถ้วยนะคะ King เหรียญ8ถ้วย แล้วก็4เหรียญโอเคหน้าไพ่นะคะ คนที่เด่นเลยจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุดิน คุณอาจจะ dealing กับคนที่เป็นธาตุไฟด้วยกันเอง หรือธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะก็คือเมษสิงห์ธนู มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะฝั่งคุณรู้สึกว่ามันจะมีประเด็นในช่วงของปลายเดือนนะคะ ประเด็นของความหึงหวงของความคิดเยอะคิดมากเพราะอาจจะมีเกณฑ์การห่างกัน ห่างกันในที่อาจจะมาจากสถานการณ์เหตุการณ์ก็ได้นะคะ ปัจจัยจะเป็นเรื่องงานเรื่องเวลานะคะ หรือเรื่องของการต้องแยกย้าย ไม่แยกย้ายไปเติบโตนะแยกย้ายไปอาจจะทำงานนะคะ หรือไปต่างถิ่นอย่างนี้ก็ได้ หรือในบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกมีปัญหาทางใจกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเปิดขยายต่อเพื่อที่จะเห็นภาพชัดในฝั่งเขานะ อันนี้คือพูดรวมๆในฝั่งของคุณก่อนนะคะ ฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของความยึดติดคิดมากความหึงหวงเราต้องระวังนะในช่วงของปลายเดือนสัก25ขึ้นไป นะคะ คุณอาจจะรู้สึกมีความเรียกร้องนิดนึงว่าแบบอยากจะคุยด้วยอยากจะอยู่ด้วยอยากจะให้เธอมีเวลามากกว่านี้อยากจะนู่นนั่นนี่อยากจะเจอต่างๆนะคะ เรารู้สึกว่าเราอยากใกล้ชิดเขาเรามีไฟในความรักที่ร้อนแรงในช่วงนี้นะคะ จะมีการเรียกร้องแต่ฝั่งเขาเขาจะมีภารกิจบางอย่าง หรืออาจจะมีการเรียกร้องมากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกว่า เยอะไปนิดนึงมีปัญหากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูฝั่งเขาซิยังไง3ดาบ1ดาบ ว่าปัญหามันคืออะไรยังไง ฝั่งเขานะ ประเด็นปัญหา มองว่านะ กรณีที่เด่นที่สุด นะคะ คือเรื่องของการเรียกร้องเนี่ยแหละ การเรียกร้องการอยากจะอยู่ด้วยการอยากจะคุยด้วยการอยากจะมุ้งมิ้งอะไรใดๆนะคะรู้สึกว่าเหมือนเราอาจจะคุยไม่เข้าใจในช่วงนี้ เขามองว่าเราอาจจะคุยไม่เข้าใจในช่วงนี้เขามองว่าพูดแค่นี้เคลียร์พูดเท่านี้เคลียร์บวกกับว่าเขาอาจจะได้ไปเจอกับกลุ่มสังสรรค์มีการสังสรรค์เจอพบปะเพื่อนฝูงนะคะเข้าสังคมแต่มันเป็นแค่การเข้าสังคมมันไม่ได้มีอะไรในเชิงแบบที่ไม่ดีนะคะแต่เราอาจจะมีความแบบ นอยมีอาการที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะบางคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนๆในเรื่องของความปิดปลาดออกมาก็ต้องระมัดระวัง นะคะ แต่เขาคือ ดุดันนะอาจจะมีคำพูดที่แบบทิ่มแทงใจเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายเดือนนะคะหรือมีการแบบปะทะคารมกันเบาๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ แล้วความคิดความรู้สึกล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราบ้างนะคะ ช่วงนี้นะ8เหรียญ High Priestess 10เหรียญเขารู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ เขารู้ว่าคุณคิดว่าเขาจะต้องมีคนอื่นเขารู้ว่าคุณจะต้องคิดว่า เขานอกใจหรือทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีหรือทำอะไรในสิ่งที่เป็น เบื้องลึกเบื้องหลังลับหลังใดๆต่างๆเขารู้ว่าคุณส่องเขาเขารู้ว่าคุณจับตามองเขา นะคะแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามตั้งใจนะ make money ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับโปรเจกต์ของเขาที่เป็นอยู่นะคะแล้วสิ่งที่คุณคิดที่เขามองว่า สิ่งที่เขามองว่าคุณเนี่ยน่าจะ มองว่าเขาไปนอกใจหรือทำอะไรที่ไม่ดีอะแฮงแมนคือมองว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าแอบเสียใจนิดนึงอะนะคะเหมือนใจถูกกรีดคือ ทำไมคุณถึงไม่ไว้ใจเขาทำไมถึงไม่เชื่อใจเขาทั้งที่เขา มีคุณทั้งใจแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกๆวันนี้ก็คือเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อความสัมพันธ์ นะคะเพื่อความสัมพันธ์เพื่อความมั่นคง ขออภัยนะคะถ้าพูดเร็วไปนิดนึงนะช่วงนี้สมองแล่นนะคะ โอเคฝั่งคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ น้อยใจอ่ะมันเป็นฟีแบบความน้อยใจแล้วช่วงนี้ ความเป็นตัวตนคุณสูงมากนะคะความร้อนนะต้องระมัดระวังความร้อน คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขาเคลียร์อยากให้เขาพูดให้เคลียร์ทั้งที่ฝั่งเขาเขามองว่าเขาพูดเคลียร์แล้วแต่คุณอยากให้เคลียร์กว่านี้คุณอยากให้เขาแบบ make sure คุณอยากให้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจอ่ะแต่คุณก็เครียดนะบางทีนอนไม่หลับอ่ะจากสิ่งที่เกิดขึ้นหรือจากคำพูดของเขาด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าปลายเดือนที่คุณอาจจะมีการหึงหวงหรือคิดมากเนี่ย เขาจะมีคำพูดบางอย่างที่ทิ่มแทงใจเราแล้วสิ่งนั้นเราค่อนข้างที่จะเก็บเข้ามาเป็นแบบ ทำให้เราแบบเสียใจอะเสียใจมากนะเก้าดาบมันเป็น feel ที่แบบว่านอนไม่หลับ เก็บไปฝันเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความ น้อยใจอะแล้วก็ยิ่งเขาไปใช้เวลาแบบ กับเพื่อนฝูงหรือแบบอาจจะเป็นงานจำเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ใดๆแล้วก็หยุดอดกังวล อดพะวงกับตรงนี้ไม่ได้ฉะนั้นคุณจะต้องแบบพยายามหาอะไรโฟกัสนะ หาอะไรโฟกัสที่นอกเหนือจากความรักอย่างเช่นกิจกรรมที่คุณชอบนะคะลาบูบูไหมอะไรเงี้ยสักตัว ไม่ได้ spoil นะคะ โอเคบทสรุปค่ะช่วงนี้คุณจะต้อง balance energy ของคุณให้ดีนะ balance อารมณ์และ energy ให้ดีนะ10ไม้ไม่งั้นงานงอกนะคะคือหนักรับมือยากเลยนะคะโดยเฉพาะคำพูดบางทีอะเราอะ control เขาไม่ได้หรอก เราควบคุมเขาไม่ได้หรอกแม่เขาพูดสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆหรือคำพูดที่ทิ่มแทงใจสิ่งที่เรา control ได้ก็คือตัวเราเอง นะคะฉะนั้นปรับแก้ที่ตัวเราก่อนเราต้อง balance ตรงนี้ให้ได้นะคะทุกอย่างก็จะไหลลื่นง่ายขึ้นเบาขึ้นนะคะ connection ค่ะ หยินหยางนะคะ บางคนจะมีความต่างกันบุคลิกที่ต่างกันคนหนึ่ง introvert คนหนึ่ง extrovert อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความนิ่งสุขุมนะคะแล้วก็บริสุทธิ์ความคิดหรืออะไรความหึงหวงหรือการแสดงปฏิกิริยานะคะ พฤติกรรมอะไรออกไปมันจะต้องแบบซอฟให้ได้มากที่สุด ถึงคุณไม่พูดอะ คุณคิดนิ่งอะเขาสามารถสัมผัสได้นะว่าคุณแบบนอนงอน หรือนอยเขาเขาจะรับรู้ได้แล้วความรุนแรงจากคำพูดหรือพฤติกรรมมันก็จะเบาลงในทางฝั่งเขาเช่นกันนะคะโอเคค่ะคลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ